ครับพี่โยครับเป็นไงครับธุรกิจใหม่ครับ
อ้าวลุยเลย วันนี้ต้องบอกว่าชื่นใจมากมันเหมือนน้ำตาปริ่มนะแต่ร้องไม่ออกเพราะเหนื่อยเหลือเกินเตรียมงานกันค่อนข้างกระทันหันเนื่องจากโยติดอยู่ตรงแอลไม่ได้มาดูเขาที่นี่
โอ้ยพี่แป๊ะ
เออ
พี่เอเป็นคนรายงานให้ทั้งหมด
อืม
เวทีเราเพิ่งสรุปกันได้แค่สามวันว่าจะเอาแบบไหน
อืม
ต้องขอบคุณฟีเวอร์จริงๆนะคะที่ที่ทำให้ฝันเราเป็นจริงในระยะที่สั้นมากขอบคุณที่มาเชียร์ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณ endorser ทั้งห้าท่านที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะหนึ่งในมีหวาหวาด้วยก็ดีใจที่วันนี้เสร็จสิ้นแล้ว
ถือว่านี้เป็น
ธุรกิจนี้ทำคนเดียวเหนื่อยไหมครับ
ธุรกิจครั้งแรกเลยป่ะคะ
ธุรกิจคนเดียวทำครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจว่าจัดงานใหญ่จริงๆคงไม่มีใครกล้าทำนะในระยะที่มันยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง
อืม
แต่โยเชื่อมั่นว่าเรามีรากฐานที่แข็งแรงมามันต้องไปต่อได้
อืม ทำไมถึงตัดสินใจเปิดเป็นธุรกิจนี้ครับพี่
ลงทุนไปกี่หลักครับ
เอ่อต้องบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีการพูดคุยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว จนต้นปีเนี่ยก็เริ่มงานมาเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าการเริ่มงานมามันจะมาคู่หรือมันจะมาเดี่ยวจะยังอยู่ภายใต้บริษัทเดิมไหม
อืม อืม
แต่ก็ยังทำงานมาตลอดเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเรื่องการขออย.นาน
อืม
จนมาท้ายที่สุดเนี่ยเดือนกันยายนรู้แล้วว่าต้องทำคนเดียวก็เลยเปิดบริษัทเป็น Power Fit by Yo ขึ้นมาเลยแล้วก็ดัน
อืม
Product นี้ออกมา
อืมมีมีข่าวมาว่าจริงๆธุรกิจตัวเนี้ยเราตกลงคุยกันกับพี่บีว่าจะทำเปิดด้วยกัน
ค่ะ คือเราเคยคุยตอนที่เราทำอาหารอาหารมันมีช่วง peak นะแล้วมันมีช่วง down ต้องเข้าใจมาปีนี้มัน down เยอะมากเพราะว่าเรามีคู่แข่งที่มาในราคาถูกเราก็คิดว่ามันต้องมีตัวอื่นที่มา support ก็คุยกับเขาแต่ตอนนั้นก็เหมือนกับว่ายังยังโอเคนะน่าสนใจอยากทำคิดว่าจะทำแบบว่าพวก fat burner หนักกว่านี้ด้วย
อืม
แล้วก็โชว์ความเป็นแบบว่าออกกำลังกายเยอะๆแต่คราวนี้มันก็มาติดปัญหาที่ว่าเขาเริ่มเปลี่ยนใจว่าเขาไม่อยากทำ
อืม
ไม่อยากทำแล้วก็ไม่อยากลงทุนยกเราโอเคแต่จริงๆคือต้องบอกว่าชวนเขามาทำธุรกิจไม่เคยให้เขาลงทุนนะคะ
อืม
ก็คิดว่าจริงๆธุรกิจนี้ที่ชวนเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนั้นที่ชวนก็คือเราก็เตรียมที่จะลงทุนให้
อืม
เหมือนเดิม
คือหมายถึงว่าไม่ลงทุน
พี่โยเป็นหุ้นลมมาตลอดเหรอครับ
โอเคเราเข้าเรื่องนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
เอาทีละเรื่องนะอย่างแรกเลยการที่มายืนสัมภาษณ์วันนี้ไม่ต้องการหักล้างใดๆนะคะแล้วก็ด้วยเจตนาที่ดีเสมอว่าเขาเป็นน้อง และทุกวันนี้ก็ยังรักเขาในสิ่งที่เขาจะพูดอะไรมาก็ตามคือแค่มา พูดในเรื่องจริงแต่จะไม่ไปทำร้ายหรือทำลายอะไรเขาเลย
อืม
เอ่อธุรกิจโยบีตอนที่เรียกมาคุย โยตัดสินใจที่โยจะเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด และชวนคุณบีมาร่วมทำถามว่าณตอนนั้นเนี่ยคุณบีทราบอยู่แล้วว่าคุณบีไม่ได้ลงเงิน ใดๆเลย
อืม
แม้กระทั่งวันนั้นมาจนถึงวันนี้ที่เราเปิดธุรกิจมา ยี่สิบ เดือน คุณบีก็ยังไม่เคยลงทุน
อืม
เอ่อช่วงที่เรามาเริ่มเริ่ม drop จากเรื่องอาหารนะคะน่าจะเป็นประมาณเดือนมิถุนา เดือนเดือนมิถุนากรกฎาคมได้มีการพูดคุยไปหนึ่งรอบว่าถ้ามันไม่ไหว เราจะทำยังไง คือสำหรับตัวโยโยถือว่าเรามีซัพพลายเออร์ไม่ได้มีครัวเองเวลาเราทำธุรกิจมีซัพพลายเออร์มันมันเติบโตลำบากมากนอกจากวันหนึ่งจะเปิดครัวเองเลยนั่งคุยกับเขาแล้วก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วก็เหนื่อยทั้งคู่จริงๆโยเลยตัดสินใจที่บอกว่าจะปิดธุรกิจนะคะตอนนั้นประมาณเดือนสิงหา บอกว่าอีกสองเดือนข้างหน้าก็จะปิดธุรกิจ ซึ่งคุณบีก็เห็นชอบด้วย
อืม
ค่ะ
อืมอ่ะด้วยที่เมื่อกี้พี่โยบอกว่าไม่ได้มีไม่ได้มี
แล้วมันแตกหักกันยังไงครับ
อ่าไม่ได้ลงทุน
หุ้นส่วนคือไม่ได้ลงทุนเลยแล้วเราพี่
ค่ะ
แล้วคือร่วมในฐานะอะไรยังไงคะพี่
บีช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
คุณบีจะทำหน้าที่เหมือนกับทางสื่ออะค่ะ
อืม
ในการช่วยโปรโมทโดยการใช้ภาพลักษณ์ของการเป็นนักแสดง อันนี้ก็คือตามที่เราได้คุยกัน แล้วก็เวลาคุณบีติดงานเองอะไรเองก็จะไม่ได้มาทำงาน ตัวโยจะเป็นคนทำงานเหมือนกับเหมือนเอาง่ายคือหน้าบ้านคนหนึ่งหลังครัวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเรามีออฟฟิศด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ธุรกิจโยบีเองเนี่ยมีลูกน้องเกือบยี่สิบชีวิต ก็ต้องมีคนเข้าไป running บริหาร
อืม
ซึ่งการตกลงณเวลานั้นเนี่ยก็คือคุณบีมอบหมายทุกอย่างให้เราเป็นคนบริหารธุรกิจนี้
อืม
โดยการถือหุ้นโยบีจริงๆเนี่ยมีสามหุ้น คือคุณโยเอ ใช่คุณเอแล้วก็คุณบี
อืม
ทั้งสามท่าน แต่สัดส่วนในการแบ่งผลกำไรที่ให้คุณบี คุณบีได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆโดยที่โยเป็นคนแบ่งในส่วนแบ่งของโยให้กับเอ
อืม
แต่ตัวพี่เอเองเนี่ยมาทำหน้าที่เหมือน เอ็ม ดี เขาจะมีเงินเดือนของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ปันสัดส่วนอะไรให้เขามาก
อืม
ค่ะ
ก็คือแบ่งครึ่งหนึ่ง
แล้วจุดแตกหักมันคือตรงไหนครับพี่
จุดแตกหักมามาตรงจุดที่พอเราบอกว่าเราจะปิด
ครับ
ธุรกิจ คราวนี้เนี่ยมันต้องมีเงินในการรองรับอะค่ะ ที่ไม่ใช่ว่าพอปิดธุรกิจแล้วเนี่ยทุกอย่างจะจบณเวลานั้น แผนล่วงหน้าใครที่เคยเปิดบริษัทจะรู้ว่าเราต้องมีเงินสำรองในการจ่ายลูกน้องในการที่จะพักงานคนอีกสิบชีวิต ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาก และเป็นเรื่องที่โยกับทีมเนี่ยเรา plan มาอย่างดีว่าเราว่าเราจะทำยังไง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันที่เข้าใจคุณบีด้วยนะคะ อีกมุมหนึ่งที่ว่าคุณบีไม่เคยมาทำงานเขาจะไม่รู้ว่า จะมองเห็นแต่รายได้
อืม
แต่จะไม่รู้รายจ่ายของออฟฟิศเลย
อืม
พอมาดูก็อาจจะมีจุดหนึ่งที่ไม่เข้าใจ
อืม
พอไม่เข้าใจเราก็นั่งคุยกันว่าไม่เป็นไรนะ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจ เราพร้อมที่จะเคลียร์ให้ดู และทำให้ดูอย่างชัดเจน
อืม
เออไม่ได้เป็นอย่างที่คุณบีคิด
อืม
เออตอนนั้นคือเดือนสิงหาค่ะ แล้วก็บอกว่าเราจะตัดสินใจปิดธุรกิจเนี่ยวันที่สี่ตุลาขอให้ขอให้คุณบีมาดูวันนั้น เพื่อที่จะได้รู้ว่าบริษัทมีเงินเหลือ มีผลกำไรเท่าไหร่ แต่เอาตามจริงตั้งแต่เปิดธุรกิจมา ผลตอบรับที่ได้คือส่วนแบ่งในส่วนกำไรที่ได้เนี่ยคุณบีได้ไปเป็นจำนวนมาก
อืม
เท่ากันกับที่โยได้นะคะ
อืม
ไม่ได้น้อยกว่าหรืออะไร
อืม
โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
อืม
เอ่อเข้ามาช่วงก่อนเดือนสิงหาที่เราจะมาคุยเนี่ย มันมีช่วง drop จริงๆที่ไปบอกคุณบีว่าคงต้องเอามาลงทุนนะ
อืม
สองแสน
อืม
ซึ่งคุณบีเอามานะคะ แต่ต้องคืนเขา
อืม
ไม่ถึงสามสัปดาห์ สองแสนนี้ถูกคืนจากบริษัทกลับคืนสู่คุณบี ซึ่งก็กลับไปอยู่ที่ปริมาณเดิมว่าคุณบีไม่เคยลงทุนจริงๆ
มันมีข่าวมาว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนแบบอ่าพี่พี่บีเอาร่วมหุ้นมาร่วมแต่ว่าเหมือนพี่เอาเงินไปหมุนเพื่อทำธุรกิจอื่น
อ่า โอเค อันนี้นะคะ สิ่งที่ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่โยไปทำงานแทน ที่โยต้องเจอกับผู้คนเนี่ยคือสามคำถามนี้
อืม
ว่าทำไมถึงปิด มีการโกงกันจริงหรือไม่ บีลงทุนมาเท่าไหร่ แล้วโดนโกงเหรอ เงินไม่คืนบีเหรอ คำถามเหล่านี้วนมาตลอด โยเคยพูดสักคำไหมไม่เคยพูดนะคะแล้วก็ยังยืนยันว่าวันนี้ที่มาพูดไม่ได้ต้องการหักล้าง
อืม
แต่มันคือความจริง
เหมือนจะ กับบีอะไร
ที่ต้องพูด
ที่เหมือนเจ้าหนี้มาทวงทางทางบีอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ ซัพพลายเออร์ต้องทวงกับโยเท่านั้นนะคะตามที่บอกว่าเวลาดิวเรื่องทำอาหาร ซัพพลายเออร์ที่ใหญ่ๆจะไม่มีใครที่ขอ advance เลยเพราะเขารู้ว่าธุรกิจที่เขามีเงิน running ทุกสัปดาห์ไปถึงตัวเขาเนี่ยเขาต้องสามารถ advance ได้ก่อนไม่ใช่ทางเราต้อง advance ทำธุรกิจมา ยี่สิบ เดือนต้องบอกเลยว่าเกินกว่าครึ่งที่เราต้องปันให้ซัพพลายเออร์และณปัจจุบันเป็นศูนย์นะคะไม่เคยมีหนี้สินใดๆกับซัพพลายเออร์เขาถึงไม่มายุ่งในเรื่องนี้เพราะนี่คือเรื่องจริงที่พูดไม่เคยติดหนี้สินอะไรกับเขาณเวลานี้บริษัทได้ปิดแล้วเนี่ยทุกอย่างคือคือมันมันมันจบมันมันไม่จบจุดเดียวคือคุณบีไม่ยอมมาคุย
อืม
อืม
หลังจากที่เราประชุมไปเมื่อเดือนสิงหาคุณบีกับผู้ช่วยคุณบีเนี่ยค่ะที่มาด้วยกัน ก็ขอหลายๆสิ่งและเราทำให้ทุกอย่าง อันนี้ต้องบอกว่าทำให้ทุกอย่างนะคะที่จะปิดบริษัทให้ดีที่สุดและได้ผลประโยชน์ดีที่สุดสำหรับทุกคน
อืม
แต่เรียกให้คุณบีมาประชุมคุณบีบอกว่าไม่ว่าง
อืม อืม
ก่อนหน้าแฟชั่นวีคเรียกไปถึงผู้ช่วยคุณบี ซึ่ง อันนี้คือ พยายามทุกวิถีทางเลยจริงๆแต่ว่าผู้ช่วยคุณบีบอกว่า ไม่มีเวลา
อืม
เพราะว่าจะต้องเป็นสปอนเซอร์ให้กับ ให้กับ Elle Fashion Week ไม่สามารถมาประชุมได้
อืม
แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะดับเครื่องชน ฟังแล้วเสียใจมีความรู้สึกว่าทำไมถึงต้องดับเครื่องชน
อืม
ในเมื่อ ท่านลดในเรื่องของอคติและมีสติในการแก้ปัญหาโยมมองว่าปัญหามันเล็กมาก
อืม
ด้วยถ้าเราแก้ด้วยความรักแล้วมันยังมีความเป็นเพื่อนกันอยู่จริงๆนะ มันไม่ควรที่จะมาไกลถึงขนาดนี้ โยมมองว่าตัดสินใจที่จะปิดบริษัทโยบีมีสองชื่อ ทำไมคุณบีถึงออกมาปิดบริษัทคนเดียวโดยที่ไม่มาปรึกษาโยแม้แต่คำเดียว วันที่คุณบีไปพูดกับสื่อ ตอนนี้มันมีเรื่องเข้ามานะคะ เข้ามาให้ฟังว่าคุณบีไม่ได้ตั้งใจจะพูดคุณบีถูกพุชให้พูดออกมาแบบนั้นซึ่งตัวโยเองบอกตัวว่าไม่เคยได้ดูข่าวอ่านจากหนังสือพิมพ์ เขาบอกว่าเขาไม่ตั้งใจที่จะพูดและไม่เคยที่คิดจะพูดแบบนั้นจริงๆ เพราะตามจริงแล้วเนี่ยคือตัดสินใจกันแล้วว่าถ้าจะปิดจะปิดออกสื่อไหม ทุกคนบอกว่าไม่
อืม
ก็คือจะปิดกันเงียบๆเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยตัวโยเองไม่มีชนะเก็บหลังและโยไม่กลัว
อืม
มาวันนี้โยกล้าพูดต่อหน้ากล้องขนาดนี้ ถ้ายังไม่เชื่อในสิ่งที่โยพูดโยพร้อมยินดีทำตามกระบวนการทุกอย่าง
แล้วพี่โยพี่โยรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังของบี
คือจริงๆมันไม่มีคำว่าเบื้องหลัง มันไม่มีเบื้องหลังอะไรแต่ตัวโยเองก็ยังมีผู้ช่วยคุณบีเองก็มีผู้ช่วยแล้วก็ยินดีที่จะรับฟังทั้งสองฝ่ายแต่เพียงแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้อารมณ์เรื่องนี้มันจะไม่จบ
แล้วเงินจำนวนเท่าไหร่ฮะที่พี่บีต้องจ่ายตอนปิดบริษัทอะฮะที่เขา
ตอนนี้พี่บีทำงาน
คือจริงๆพี่บีไม่ต้องจ่าย
แบบ
ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยณเวลานี้คือต้องการแค่ให้มาเซ็นยอมรับในการปิดบริษัทและมาดูบัญชีทั้งหมด
อือฮึ
ที่เราเกิดขึ้นไป ยี่สิบ เดือนว่าคุณบีพอใจไหมมันเป็นไปตามถูกต้องที่คุณบีกับผู้ช่วยต้องการหรือเปล่าแค่นี้เองถ้ามีส่วนไหนที่คุณบีคิดว่าเงินหายถูกโกงผลกำไรที่ปันได้ไม่ถูกต้องยินดีที่จะรับฟัง
เรียกว่าตอนนี้พี่บีอาจจะเข้าใจผิดในส่วนนี้หรือว่า
ตอนนี้คือรอแค่พี่บีมาเซ็น
เข้าใจผิดค่ะบอกเลยว่าเข้าใจผิดถึงถึงไม่โกรธแล้วก็ ตอนที่ฟังนะคะที่มีคนโทรบอกว่า มีสัมภาษณ์แล้วนะแล้วก็พูดแรงมากเราคิดในใจว่าไม่ได้โกรธนะเพราะด้วยความที่รักเขาและทุกวันนี้ก็ยังรักเขา แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงการที่เขาไปพูดแบบนี้ก็แปลว่าเขาก็ต้องมีมีจุดหนึ่งที่เขาทนไม่ไหว แต่ต้องบอกว่าวันนั้นมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือมีปากเสียงกับคุณบีนะคะในการคุยไลน์กันวันที่คุณบีไปสัมภาษณ์ในเรื่องของการปิด ไอ จี และโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่าง คุณบีโกรธที่นำเอาผลิตภัณฑ์ Power Group by Yo ไปโปรโมทใน ไอ จี โยบี ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ได้คุยกับผู้ช่วยโยแล้วก็มีอารมณ์โกรธมาก
เท้าได้นะคะ
บอกว่าให้ปิดทุกอย่างภายในวันนี้
เท้าเลยเท้าที่อะไร
โยก็เลยว่าโอเคคือถ้าเป็นแบบนี้ก็ยินดีนะ เออเคยขอคุณบีไปว่าฐานของ ไอ จี ขอได้ไหมเพราะว่าก็สร้างมันเหนื่อยเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าทุกภาพในการโพสต์โยบีไดเอทฟู้ดเนี่ยโยเป็นคนเขียนทั้งหมดทำทั้งหมดด้วยตัวเองเข้าออฟฟิศทำงานทุกวันแต่คุณโยว่าไม่ได้ขอให้ปิดก็ยินดีทำแล้วบอกว่าขอให้เปิดจนถึงวันที่สี่ตุลา แล้วจะปิดแล้วก็จะลาลูกค้าให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดทุกวันนี้ก็ปิดให้ทุกอย่าง แต่พอตกตอนเย็นข่าวออก ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์ที่มันเกิดไปแล้วก็
เอาหน้าให้ตั้งโต๊ะแถลง
เลยเถิดไปอะค่ะปรับลำไม่ได้จริงๆ
หลังจากวันนั้นได้คุยกันบ้าง
นานมาก
ไม่ได้คุย
วางเลยวางเลย
ตั้งตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยเลยครับโย
มันหนักนะเยอะด้วยวางลงไว้
เจอกันที่แอล Fashion Week ก็
อ่า
มันเหมือนกลับไปเป็นเรื่องของเด็กๆนะ
อืม
ซึ่งในช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันเคยเป็นแบบนี้กับกับคนหลายๆคนที่เราที่เรามีปัญหาช่วงอายุสักยี่สิบมาตอนนี้ก็เลยคิดว่าเรากลับมาปัญหานี้แล้วเหรอปัญหาที่เราเดินเราเดินเจอกันแต่เราไม่ทักกัน
อืม
พี่ๆในแฟชั่นก็เหมือนกันเขาก็อยากให้อยากให้คุยกันอยากให้ดีกันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ ถ้ามันไม่มีใครโกงใครจริงๆเรายอมรับหันหน้ามาคุย
วางเลย
แล้วมันจบแล้วปัญหานี้
วางเฮ้ นั่นแหละ
ก็หลายท่านนะคะอย่างเช่นคุณเก๋เองเอ่อคุณเข็มเองแต่อย่างว่าคือทางนี้ทางนั้นมันต้องอยู่ที่เจ้าตัวเขาด้วยว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจแบบ
โอเคไหม
แต่เราพร้อมใช่ไหมเราพร้อมที่จะเคลียร์ทุกอย่าง
คือยังไงต้องต้องเคลียร์ก่อนค่ะคือคือต้องมานั่งเคลียร์ในเรื่องบัญชีให้จบตรงนี้ก่อนสำหรับตัวโยเนี่ยวันนี้ที่มาคือข้อเดียวค่ะ ตัวโยเองเนี่ย มีลูกน้องตามหลังมาด้วยแล้วก็การทำธุรกิจใหม่เนี่ยโยพูดกับลูกน้องไปว่าไม่จำเป็นที่ต้องตามมา เพราะว่าวันหนึ่งไม่สามารถรู้ได้เลยอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยโดน discredit มาธุรกิจใหม่ที่มีมันอาจจะมันอาจจะล่มก็ได้นะถ้าคนเขาเชื่ออาจจะไม่มีใครเชื่อถือเราอีก กลัวมากกับการที่จะแบกอีกสิบกว่าชีวิตโดยที่ไม่มีจุดหมายโยบอกว่าโยไม่มีสวัสดิการให้นะ
สุดสุดท้ายเรื่องนี้อยากให้จบ
โยคาดหวังว่าสิ่งที่พูดวันนี้ค่ะ มันจะทำให้บีเขาเปิดใจรับฟังเรามากขึ้นหลังจากนี้ไหมคะ
อยาก อยากให้แค่นึกถึงณเวลานี้ที่ โยยังต้องดูแลหลายชีวิตนะและอยากให้มีเหตุผลมากๆกับการที่โยทำธุรกิจใหม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะ ต้องการแค่ดูแลลูกน้อง ที่ติดตัวมาด้วยเนี่ยให้รอด วันที่เราปิดโยบีไม่มีใครถามสักคำนึงว่า ลูกน้องอีกสิบชีวิตจะอยู่ยังไง
แล้วพี่โยมีอะไรอยากจะพูดกับบีไหมคะ ถ้าเกิดว่า เขาเขามีโอกาสได้ฟังได้ดูข่าว
โยทำดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วที่คนคนหนึ่งจะทำให้ ทุกวันนี้ก็ไม่เคยโกรธบีหรืออะไรเลยคิดว่าบีเป็นน้อง
อืม
และก็รักบีเสมอ
อืม
แต่วันนี้ขอแค่ความยุติธรรม ให้กับโยบ้าง
อืม
แค่นี้เอง
ความสัมพันธ์ของ
สำหรับคำที่
สำหรับเขา
เพื่อน
บอกว่า
เขาอยากจะเคยบอกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมโลกสำหรับเราอะค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมโลก
อืม
พี่สำหรับเขากับเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันเกินไปไหมครับที่เขาพูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับในความคิดเรา
เรายังรักเขาอยู่ กับคำนี้พี่
สำหรับเขาเขาพูดแต่สำหรับโยโยคงทำไม่ได้นะ
อ่า อ่าฮะ
เพราะทุกคนบอกเลยว่าที่ทำงานกับเขาอึดอัดมาก
อ่า
ถึงขนาดพูดออกไปแล้วด้วยว่า แฟชั่นวีคปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่จะทำ เพราะมันเป็นที่ที่อยู่แล้วไม่มีความสุขจริงๆ
อืมสำหรับพี่โยยังไงก็ไม่ตัด
ถามคำนึงอะเวลารักใครสักคนนึงอะ มันสามารถตัดได้อย่างนี้ไหม สำหรับโยโยตัดไม่ได้นะ แต่ถ้าจะไม่คบกันเป็นเพื่อนไม่เป็นไรเลย แต่ขอให้เคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจน แล้วก็รับฟังคนอื่นบ้างแค่นั้นเอง
เห็นบอกว่าวันนี้จะมีหลักฐานมาโชว์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าหลักฐานทางการเงินนะคะ มีต้องต้องให้ทางการเงินเป็นคนพูดว่าเราไม่สามารถโชว์ได้ในเมื่อเรามี partner คนอื่นด้วย
อ่า
ต้องรับความยินยอมจากเขาด้วย
แล้วในส่วนนี้จะมีถึงกับฟ้องร้องเลยไหมคะถ้าสมมติยังเคลียร์ไม่ได้ยังแบบค้างคาอย่างนี้
ต้องแล้วแต่ต้องแล้วแต่คุณบีสำหรับตัวโยโยไม่คิดฟ้องร้องอะไรใครเลยทั้งสิ้น
อืมณตอนนี้พี่โยอยากให้มันจบเรื่องนี้ยังไงดี
อยากให้จบที่ดีที่สุดอยู่แบบสันติแล้วก็
อาชีกินค่ะ เป็นคนเตี้ยไป
ไม่ต้องมีการจองล้างจองผลาญกันไม่ต้องไม่ต้องด่าทอกันตามโซเชียลเน็ตเวิร์กใดๆทั้งสิ้น
ใช่ไหม
โยไม่เคยว่าเขาแม้แต่คำเดียวนะ ก็อยากได้สิ่งนั้นไม่ตอบกลับเหมือนกัน
พี่โยคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เหมือนตอนที่ประเด็นคราวที่แล้วก็บอกว่าอาจจะมีผู้ไม่หวังดีปล่อยปล่อยข่าวประเด็นเขาที่เขาไปกระโดดถีบพี่ยิมค่ะ
สี่
เรื่องนี้ขอพูดเลยว่า
คนอาจจะเห็นว่าเราเป็นกรณีการเอาคน
วันเกิดของโย
อ่า
ที่ฟาลาโยจัดมาปีกว่านะคะแล้วก็ปีนี้ไม่ได้จัดที่นั่นแต่การที่มีคนนำเอาเรื่องนี้มาพูดเหมือนต้องการให้ดูโยเป็นคนผิดในการที่จะใส่ร้ายน้อง ตามที่โยบอกว่าโยไม่เคยรู้เรื่องเหตุการณ์นี้และไม่รับฟังใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะไปทำร้ายอะไรกับใครก็ตามขอให้ดูในภาพความเป็นจริงแค่นั้นพอ
เหมือนมีข่าวมาถึงกันว่าพี่โยเป็นคนปล่อยข่าว
ถ้าปล่อยข่าวเองปล่อยมานานแล้วดีกว่าไหมคะจะมาทำในช่วงเวลาที่ให้คนคิดว่าเราเป็นตัวร้ายอย่างเงี้ยเหรอแล้วจะปล่อยข่าวในเรื่องที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเราไม่รู้ไม่เห็น อย่างว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่แฟร์นะเพราะในวันนั้นเนี่ยคุณบีมีเพื่อนมาเป็นเป็นขโยงเลย ตัวตัวเขาเข้ามางานวันเกิดโยเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ ค่ะ
แล้วมีโทรไปอยู่ไหมฮะโทรไปหาโทรไปเพื่อจะขอเคลียร์ความสัมพันธ์
ไม่มี จริงๆต้องพูดเลยว่า อันนี้คือความจริงนะคะว่าไม่ได้ ไม่ได้เที่ยวไม่ได้แฮงเอาท์กับคุณบีมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปี เหมือนความห่างมีมาได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนเนื่องจากเราเริ่มรู้ว่าตามที่คุณบีพูดนั่นคือเรื่องจริง ทัศนคติเราไม่ตรงกันวิสัยทัศน์เราก็ไม่ตรงกันช่วงแรกๆที่เราทำธุรกิจด้วยกันเราคิดว่าเรามีความเหมือนแต่พอเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็รู้ว่าเราต่างกันมากไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมือนกันเลย มันมันเลยค่อยๆห่างไปเองคุณบีเองก็มีกลุ่มเพื่อนของเขาซึ่งตัวโยเองยังไม่ได้เที่ยวกับเขามานานมาก
มันมีข่าวว่าเหมือนแบบที่เสียใจไหมคะที่วันนี้เราชวนเขามาทำธุรกิจด้วย
เสียใจไหม ไม่ได้เสียใจนะ แต่กลับคิดว่าถ้าวันนั้น ไม่ชวนเขาทำเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้อยู่ แต่พอชวนมาทำแล้วตามที่บอกว่า ความเห็นไม่ลงรอยกันหลายๆอย่างเวลามีปัญหา เราคิดจะแก้แต่คนนึงไม่รับฟัง มันไม่สามารถที่จะจบปัญหาได้
เหมือน
นะตอนนี้คือรอแค่พี่บีโทรกลับมาเคลียร์
ที่พิมเป็นคนคนมาแทรกกลาง
ขอไม่เอ่ยชื่อถึงถึงถึงคนอื่นขอพูดถึงคุณบีคนเดียว
ณตอนนี้คือโยรอให้บีติดต่อกลับไปหรือว่าโยจะติดต่อ
คือไม่ได้รอนะคะเพราะว่าก็ให้หลายๆฝ่าย เอ่อโทรตามแต่ว่าก็รอรอรอตามที่ผู้ช่วยคุณบีบอกว่าจะว่าง จะว่างตอนไหนอะ
มีมีระบุไว้หรือยังคะว่าจะมาเคลียร์กัน
ยัง
อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่
ค่ะ
จริงๆแล้วธุรกิจมันมีเรื่องของคนกลางมาแทรกกลางคอย ให้มันเกิดปัญหาทำให้ไม่เข้าใจหรือว่ามันเป็นเพราะธุรกิจเราไม่ดีเองหรือว่ามัน
คือเอาตามจริงแต่ละคนก็มีความรู้มีความถนัดไม่เหมือนกัน ตัวโยเองโยอาจจะรู้เข้าใจแต่อีกคนนึงถ้าเขาไม่รู้เข้าใจก็มีสิทธิ์ที่เขาจะพาใครมาช่วยก็ได้ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นโยถือว่าคนที่จะมาช่วยหรืออะไรก็ตาม ควรจะทำให้อีกคนหนึ่งเย็นนะคะ เย็นเพื่อที่จะแก้ปัญหา ไม่ใช่ทำให้ร้อนให้ปัญหามันใหญ่โตมากขึ้น
แต่ว่าเป็นไปได้อาจจะเป็นเพราะว่ามือที่สาม
อันนี้ไม่ทราบค่ะ เราไม่ได้พูดจากปากโยนะ ค่ะ